ครับ เราจะมาดูการใช้งานและการตั้งค่าปุ่ม SOS กันนะครับ ปุ่ม SOS ก็คือปุ่มฉุกเฉินใช้กรณีที่เรา เกิดเหตุด่วนเหตุร้ายนะครับ เมื่อเรากดปุ่ม SOS เครื่องจะ ส่งข้อความไปยังหมายเลขที่เรากำหนดไว้ โดยแจ้งให้ปลายทางหรือผู้รับหรือคนที่เราต้องการขอความช่วยเหลือทราบผ่านข้อความว่าตอนนี้เรา กำลังเกิดเหตุด่วนเหตุร้ายนะครับ ก่อนที่จะมาดูการใช้งานเรามาดูการตั้งค่ากันก่อนนะครับ การตั้งค่าการใช้งานปุ่ม SOS นะครับ เข้าสู่ฟังก์ชันการใช้งาน เลื่อนหาเมนูฟังก์ชันการใช้งานการตั้งค่านะครับ เข้าไปยังการตั้งค่า เลื่อนรายการไปที่ การตั้งค่า SOS อันนี้อยู่รายการที่ 4 นะครับ กดเข้าไปยังการตั้งค่า SOS เมื่อเข้ามายังการตั้งค่าจะพบกับการตั้งค่า 2 ส่วน คือการตั้งค่าข้อความ และการตั้งค่า หมายเลข SOS หรือหมายเลขปลายทางที่เราต้องการให้ส่งข้อความฉุกเฉินไปกรณีที่เราเปิดใช้งานปุ่ม SOS นั่นเองนะครับ เรามาดูการตั้งค่าข้อความกันก่อน กดปุ่มตกลงเพื่อเข้าไปยังการตั้งค่า เราจะพบกับข้อความพื้นฐานซึ่ง ตัวเครื่องมีมาให้อยู่แล้วนะครับ ก็ เป็นข้อความว่า emergency need help ขอความช่วยเหลือต้องการความช่วยเหลือฉุกเฉินนะครับ เราจะใช้ข้อความนี้เลยก็ได้ หรือเราจะเปลี่ยนเป็นข้อความอื่น เป็นข้อความของเราเองก็ได้นะครับ โดยกดปุ่ม soft key ฝาเพื่อลบข้อความ หลังจากนั้นก็พิมพ์ข้อความใหม่ลงไป ตอนนี้ ต้องการความช่วยเหลือเป็นภาษาไทยอะไรเป็นต้นนะฮะ กำลังเป็นลมอะไรอย่างนั้นนะฮะเป็นต้น ก็แล้วแต่เราจะพิมพ์ลงไป ตอนนี้ไม่สบาย ตอนนี้เป็นลม ตอนนี้อยู่โรงพยาบาล ตอนนี้เกิดอุบัติเหตุนะครับ อะไรก็พิมพ์ลงไป เมื่อพิมพ์เสร็จแล้ว กดปุ่มตกลง กดปุ่มซอฟต์คีย์ซ้าย เพื่อยืนยันนะครับ โอเค ตอนนี้เมื่อเราตั้งค่าข้อความเสร็จแล้ว ต่อไปเราก็มา กำหนดหมายเลขที่จะให้ ส่งข้อความ ฉุกเฉินไปยังผู้รับนะครับ เลื่อนมาที่รายการที่ 2 หมายเลข SOS กดปุ่มตกลงนะครับ เราสามารถ ระบุเลขหมายปลายทางผู้รับข้อความฉุกเฉินได้ 5 หมายเลขด้วยกันนะครับ แต่จริงๆแล้วเราจะระบุแค่1หมายเลข2หมายเลขหรือ3หมายเลขก็ได้ไม่จำเป็นต้องระบุครบทั้ง5หมายเลขนะครับอันนี้การที่เขามีมาให้5ถึง5หมายเลขนี่คือกรณีเผื่อไว้ว่าถ้าระบุหมายเลขเดียวหมายเลขใดหมายเลขหนึ่ง ผู้รับ คนนั้นเขาอาจจะมองไม่เห็นข้อความฉุกเฉินนั้นก็ได้เช่นกำลังยุ่งอยู่โทรศัพท์ไม่อยู่กับตัวอะไรนะฮะก็ยังมีเบอร์สำรองเบอร์ที่2ที่3ซึ่งจะได้รับข้อความ พร้อมกันนะครับ จะได้มีคนมาช่วยเหลือเราได้ทันนะครับการระบุหมายเลขก็ใส่หมายเลขโทรศัพท์10หลักลงไปนะครับ แต่ละช่องนะครับ0 8 1 1 2 3 4 5 6อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ระบุไปนะครับ เสร็จแล้วกดปุ่ม Soft Key ซ้าย นะครับ และกดปุ่ม Soft Key ซ้ายอีกทีเพื่อบันทึก นะครับเพียงเท่านี้เราก็จะได้ข้อความและ หมายเลข ไว้ใช้ในกรณีฉุกเฉินนะครับข้อความและหมายเลขสำหรับปุ่ม SOS นะครับ การใช้งาน ก็เพียงแค่เมื่อเราเกิดเหตุฉุกเฉินใดๆก็ตามเลื่อนปุ่ม SOS ขึ้นด้านบนนะครับ นอก นะครับ ถ้าเราต้องการปิดเสียงเตือนนะครับปิดการใช้งานปุ่ม SOS เราก็เลื่อนลงกลับที่เดิมนะครับ และ กดปุ่ม Soft Key ขวาเพื่อปิดเสียงนะครับ เมื่อกี้อาจจะได้ยินไม่ชัดก็คือเมื่อเราเปิด ใช้งานปุ่ม SOS โดยดันขึ้นไปด้านบนนะครับที่หน้าจอจะมีข้อความแจ้งว่า โอเคตอนนี้ส่งข้อความฉุกเฉินไปยังหมายเลขที่กำหนดไว้แล้วและตัวเครื่องก็จะมีเสียงดังนะครับมีเสียงเตือนเพื่อให้คนรอบข้างหันมาให้ความสนใจเรา นะครับ หรือกรณีที่เราถูกปล้นถูกจี้โจรผู้ร้ายก็จะได้ตกใจอะไรประมาณนั้นนะครับกรณีที่เราต้องการปิดเราต้องเลื่อนปุ่ม SOS เนี่ย ลงด้านล่างก่อนนะครับ พอ เลื่อนปุ่ม SOS ลงด้านล่างแล้วก็มา กดปุ่ม Soft Key ขวาเพื่อปิด เสียงเตือน SOS นั้นนะครับ โอเค อันนี้ก็คือการใช้งานปุ่ม SOS หลังจากนั้น ปลายทางก็จะได้รับข้อความที่เรากำหนดไว้ นี่คือการใช้งานปุ่ม SOS ครับ